พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 9 มกราคม 2569 สาธุเจ้าค่ะ บรมสุขยุคปีใหม่ให้เจริญ มีความสุขที่มากเกินดำเนินมา ในพระธรรมเรื่องหมดทุกข์พระท่านสอน เข้าใจตอนเมื่อวางทุกข์ยุคปัญญา รู้วิธีทำดีอยู่รู้อาศัย ศีลทำให้อาศัยอยู่รู้ที่พึ่ง เราเข้าถึงอารมณ์ธรรมเรื่องคำสอน ในพระธรรมมันต้องมีรวมสังวร รู้อุทธรสะท้อนใจในอารมณ์ กระทบอยู่รู้ว่าทุกยุคไอที ตัวฉันนี้ก็รับทราบนามเป็นทุกข์ ละวางเรื่องทางที่ยึดสุขก็เกิด ปีใหม่แล้วเป็นแนวไว้ให้เรารู้ หยิบสุขถูกเอามาใช้ให้แม่นยำ เราวางกรรมที่เรายึดถือมั่นคง ตัดมันลงตรงเรายึดถือเอาวาง เราก็เบาทางจิตใจให้มันรู้ ในใจอยู่รู้ว่าเบาสำเนาเห็น เรื่องอารมณ์อยู่ในใจข้างในเรา สติเอาเข้ามารู้ดูอารมณ์ เอาเรื่องวางทางเรายึดมั่นคงอยู่ พระท่านรู้ท่านจึงตรัสคัดเอาออก เพียงทวนนอกเราไม่เอามาเข้าใน ส่วนข้างในไม่เอาออกนอกสันดาน เราหมายถึงเรื่องศีลธรรมอยู่ในใจ รู้จิตใจอารมณ์เราให้ตรงไว้ พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ